ถอยไปถอยไปถอยไปอีก เออจอดบานี่พ่อ ครับกลับมาต่อกัน อี พี สองครับพี่น้อง ฮิโนเสียกอฟครับ เจ โอ แปด สี่ครับผม เดี๋ยวไปตองอ่อนโอ้งามด้วยครับพี่น้องสีนี้ก็ได้ครับ วางเบาดีนะครับอาจารย์ต้นครับ แทบไม่รู้สึกเลยครับพี่น้องเวลาใส่ดินครับไม่รู้สึกเลยว่า ดินลงกระบะดำนะครับพี่น้อง ระว่างเบาระว่างคอยดีครับ การว่างคอยยังสี่นี่มันเป็นการทะนุถนอม รถเท้าพร้อมนะครับพี่น้อง ก็ ถือว่าเป็นผลดีครับต่อรถดำเขาครับ สำหรับได้คนขับแมคโครที่เพิ่น ทะนุถนอมรถซอยกันเนาะครับพี่น้อง โอ้ ไปแล้วครับสำหรับอาจารย์ก๊อฟครับผม ไปเรียบร้อยแล้วครับ ต่อด้วยอาจารย์อาทิตย์ครับ เตียอาทิตย์ครับ ไอ้หนุ่มเดก้าครับพี่น้อง มาคอยเนิ่มๆครับ อีเขียวเฮาคิวสุดท้ายครับพี่น้องเมื่อนี้ครับ นะครับอาชีพรถดำเฮาครับพี่น้องหากินใน ป่าในดอนครับ น้อยนักน้อยนะที่ได้เข้าในเมืองครับพี่น้อง ส่วนมากเพราะว่ามันสิอยู่แต่ในป่าจังซี่แหละครับ แต่ว่าเฮาก็ต้อง โอ้ก็สิกลายคันสิเป็นเฒ่าแก่แมคโครนี่มันก็ต้องเบิ่งหลาย หลายอย่างหลายแนวเนาะครับพี่น้องความรับผิดชอบมันหลายนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็รถดั้มก็โอ้ หลายครับพี่น้องพี่น้องก็สนใจ เอ่อการ เฮ็ดงานแบบ ไทบ้านนะครับอยู่นำไทบ้านไทซองนะครับสำหรับผู้ใดที่ไปอยู่กรุงเทพกรุงไทยนะครับกลับมา มาบ้านอยากมีอาชีพเนาะครับ เพิ่นก็พากันออกรถดั้มครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้พี่น้องสู้บ่ไหวดอกครับ ค่าน้ำมันก็แพงครับผม ค่าซ่อมบานตะไทยครับ เอาก็คือว่าแหละนะครับเลือกแล้วก็ต้องสู้แล้วครับพี่น้อง เสียอาทิตย์ครับ อาจารย์ต้นจัดให้ครับ เรือน้ำกัดเจ็ดขั้นครับพี่น้องเมื่อนี้ครับ ออกโตแล้วครับ โอ้สบายสบายนะครับ อาจารย์เริ่มเริ่มครับ ถือว่าก็ รุ่นนี้ก็ได้การนะครับพี่น้องใส่ดีอยู่ครับ พอได้รุ่นครับพี่น้องพอได้ ใส่ได้สวยครับ อยู่กับผู้ดูแลรถนะครับอันนี้เขาเจ้าก็ ชำนาญแล้วครับ เก่งแล้วนะ ครับผมเจ้าฮิโน เจ โอ เจ็ด ซี ครับ เครื่องเทอร์โบครับขับโดยสาวนุ่นครับ เบียดเบียดทั้งพี่เด้อ มาเลยถอยมาเลย เบียดเบียดฟังทั้งซ้ายเบียดเบียดฟังทั้งซ้ายเออถอยไป สาวนุ่นครับครั้งแรกครับพี่น้องที่ไปใส่หน้าบ้านเนี่ย มันที่ตรง <laughs> เขาบ้านแล้วเหรอ อาจารย์ต้นนั่งหัวขวนเหรอครับพี่น้อง พอพอ หักหัวบ้าน ถอย เออเบิ้งเบิ้งคว้างนี่แม่เบิ้งคว้างนี่มันตรงคว้างนี่ตรงคว้างรถเก่าเขาเจ้านี่ เออหักเออหักมานั่นละถอยไปถอยไปถอยไปอีก เออจอดบ้านนี่พ่อ <laughs> สาวนุ่นครับพี่น้อง ครั้งแรกของสาวนุ่นครับ ครั้งแรกครั้งแรกโอ้ยเสียตัวขึ้นแดนไงเนี่ยน้องเนาะ ต่อโอโตเนี่ย ผู้สาวขับรถดำ เพิ่นอยากขับอยู่พี่น้องแต่ว่าบ่กล้าปล่อยเพิ่นขับเองก็รถกระบะกับงักอยู่ ส่วนที่เป็นกระไร มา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 สั่นครับพี่น้องบ่กล้าขับเอง ญาติมันต่ำมาสั่นเด้ โอ้ เพิ่นเปิดแอร์เด้อมื้อนี้ตัววัวตัวเพิ่น เอา ขึ้นรถนะครับพี่น้อง หมูกระทาคิ้วครับ ขับรถดำให้จะไปไหนมา
โอ้ยมันจำเป็นเนาะ
ถ่ายคลิปด้วยเจ้าหันมาเจ้
เออบ่แม่นมันมันยางไกลแหม พุ่นน่ะเนาะจอดอยู่พุ่นน่ะพุ่นน่ะพี่น้องพุ่นน่ะ อุ้มพุ่นน่ะ เขาก็เลยอั่น จำใจซะตัว แม่นบ่
ก็ขับให้ก็ว่าอะไรเนาะไม่มีปัญหาให้เนาะ
ฮะ เออแม่น เอา จวดบ่
ให้การอยู่ให้ให้การอยู่แต่ว่าการเขาเกียร์ว่าท่านได้จริงแบบไหน
โอ้ยบ่บ่หูเรียงเนาะมันก็สับสนอยู่เนาะเกียร์ก็เลย
แต่ว่ารถหนักนี่เขาต้อง เสียคันเขาต้องเหยียบคันเร่งซอยจักหน่อย อันนั้นว่า
อิหยังก่อรถหนักอิหยังก่อ
เหยียบ รถหนักนี่เขาต้องเหยียบคันเร่งซอยจักหน่อยเนี่ยแต่ถ้ามันดับเวลาเขาออกตัว
อืม
เพราะว่าเขาบ่ได้คันอยู่ทางดำนี่บ่หาจะเหยียบก็ได้ อันนี้มันอยู่ทางเหนือเขาต้องเหยียบคันเร่งซอยจักหน่อย ทรงมันนะเอาง่ายๆว่าซะ
อืม โอ้
ออกเกียร์สองก็ได้คันสำหรับคนที่มัน เฮาจักจังหวะรถแล้วเฮาออกเกียร์สองก็ได้ บ่จังซี่
บ่
แม่น
เอา ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้เนาะมื้อนี้
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้กับช่องบ่าวเปาสาวนุ่นดั๊มซิ่งเด้อครับพี่น้อง เดี๋ยวไว้นี่เขาอาจจะมี สบู่นะครับสบู่หนาขาว อ่าคุ้มเหงื่อคุ้มคุ้มคุ้มมันคุ้มเออคุ้มมันคุ้มสิวลดสิวนะครับ
คุมมัน ลดสิวลดฝ้าสิวฝ้า
ครับผมที่มี แบรนด์เป็นของเจ้าของนะครับพี่น้อง แล้วก็ ว่าทีเสือนะครับเสือบ่าวเป่าสาวนุ่นดั๊มซิ่งครับ โลโก้บักลาม้วนขอนครับผม
มือทากิดดอก
ฝากพี่น้องซอยสนับสนุนเนื้อครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิจบไปเพียงซ้ำนี้ครับเดี๋ยวคลิปหน้าเขาเสี่ยวไม่ให้พี่น้องเบิ่งอีกครับ สำหรับมื้อนี้ก็สิกล่าวครับมาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบุญพี่น้องทั้งออกบัว มารอแล้วสองคัน ไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ